เนาะเดี่ยงขาวก็เลยไปกราบท่านพอมานั่งตีห้าแค่นั้นแหละฉันไม่ไปสวดมนต์นะมันอะ
ครับ
วันนี้ชีไม่ลงนะ ชีไม่ลงนะวันนี้ชีจะสวดมนต์อยู่ตรงเดียวทีนี้ก็นั่งสมาธินะตรงกลางแก้งเลยมีป่ากุ้งป่ากล้วยมีป่าเล็กๆน้อยๆที่ก็นั่งสมาธิ มาสิมหูเลย สี่ห้าหก แม่นบ่ สี่ห้าหก แม่นบ่คอยว่าถามสามเทียเด้ แม่นอยู่บ่คันแม่นสิหายใจเขาแต่ก็จดเนาะ
แม่เว้ากับไผอยู่ตอนตอนนั้นน่ะในขณะในขณะนั้น
ตอนนั้น เอ่อที่ว่าอัน
ถามไผว่ามันแม่นอยู่บ่นี่
ถามผี
โอ้ถามผี
อืม
ว่ามันถามผมผมบ่ฮู้จักนำนี่
บัดนี้ <laughs> อย่าบอกสั่น
อืม
บัดนี้อันถามถามผีที่มาให้หวยเนาะ
ครับ
อ้าวสี่ห้าหกว่าซั่นว่าแม่นบ่เขาหน่อยว่าจังซี่แม่นว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ไอ้ถามอีกสี่ห้าหก แม่นบ่แม่นว่าซั่นว่าเต็มที่ไปแล้วบ่ ที่หนึ่งเนาะเขาหน่อยว่าจังซี่ เขาก็เงือกหัวเนาะ
อื
เงือกหัวผีน่ะเจ้าที่เจ้าที่น่ะเจ้าที่น่ะเป็นเทวดาน่ะ
ม ครับ โอ้ในขณะที่แม่ชีนั่งสมาธิอยู่เนี่ย
จ้าเออนั่นล่ะ
เพิ่นมาซิมใส่หูว่าสี่ห้าหก
ใส่หูเลยเออสี่ห้าหกเลย
ตั้งแต่งวดใดเว้าอยู่เดี๋ยวนี้แม่
งวดอัน หลายปีแล้วล่ะ
โอ้หลายปีแล้วหมายถึงที่ไปที่มาก็สิได้บอกหวยมาเนี่ย
อืม เออที่ไปที่มา
โอ้ต้นเหตุที่มันค่อยๆถูกมานำเรื่อยๆเนี่ย
บัดนี้ เออไปบ้านใด ขาน้อยก็ให้ ตกไปที่ใดขาน้อยก็ให้ ไปอยู่ไสก็สร้างเสียน้อยก็ให้เขาเจ้าเบิด อ่ามันสิบ่เกิดในบารมีเนาะ
ครับผมนี่ล่ะคันให้ถูกเกิดบารมีแล้วดิแม่
บาดนี้เฮาสร้างบุญหลายเนี่ยเฮาสร้างบารมีเยอะ
ครับ
บารมีมันได้เกิดเฮาก็เลยบ่รู้ตัวเนาะ
ครับ
ไปไสก็มีแต่คนอิจฉามีแต่ว่าเออสร้างหัวมึงอิจฉาแต่ว่าอย่าฆ่ากูทิ้งเขาหน่อยว่าสิ
อืม
<laughs> มันก็
เขาเจ้าบ่ฆ่าดอกแม่
อืมบัดนี้เขาเนาะก็เลยว่าโอ้ยนักข่าวเพิ่นสิรู้บ่น้อ เขาน้อยก็แจกแจกเนาะคนเป็นล้านเนาะ
ครับ
แจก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  เงินเข้าบาดนี้ต้นบักใหญ่แล้วก็บุ้ยแนวกินก็บ่อึดบ่อยาก พระน่ะก็ไปเยอะ เป็นหมื่นๆโยมก็ไปเยอะบวชชีพราหมณ์ก็ไปเยอะบาดปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
เขาน่ะก็ปลื้มใจได้บาดนี้เขามาก็ต้นบักใหญ่เขามาโอ้
อืม
ยปลื้มใจเหลือเกินนี่ดีใจเด้ บ่คิดจากใดอย่างเด้
อืม
อุ้ยปลื้มใจดีใจมันล้นเนาะหัวใจเฮามันล้นคือว่ามันแบบสว่างไสวไปเลยในธรรมเลย
ครับ ครับ
สวดมนต์บาดเนี่ยไปครูบาอาจารย์ที่ไปได้ ก็ว่าเฮาได้ที่หนึ่งดีเด้
ครับ
เออเฮาเฮารู้ตัวเฮา
ครับ
ไปเฮ็ดให้ครูบาอาจารย์ก็ ก็ได้ที่หนึ่งทุกวัด
ครับ
เออคันไปนำปู่จรัญท่านต้องทำอะไรอีกสักอย่างนะ ฮะ
โอ้หลวงพ่อจรัญนี่แม่ไอ้แม่ก็เคยไป
ไปฮอดท่าน ไปเพิ่นขอร้องเขาหน่อยแม่แม่ทศพรนี่เพิ่นเพิ่นยังประกาศแม่ชีจำปีไม่ธรรมดา
อืม โอ้เอาเอาบัดนี้
แต่ชีก็ไปพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไอ้ฉายาแม่ฉายาอิหยังก่อฉายาอั่น
ฉายาจำปีมณีโซ่
โอ้จำปีไม่ดีโชค
จ้า
โอ
นามสกุลม้ณีกัน
ย
ปู่สนิทเพิ่นรู้อยู่แล้วคันว่าไป
เจ้าอ่า ฉายาแม่ชีมณีโชค
เออ
กับอิหยังก่อ อีกอย่าง
อ่าจำปีมณีโชคจำปีมณีกันนามสกุลน่ะสายามณีโชค
โอ้จำปีมณีกัน
เออ
ให้ว่าแม่ชีจำปีเนาะชื่อ
จ้ะ เออแม่ชีจำปีมันมณีกันมณีโชคแค่นั้นแหละถ้าจำปีเขาไม่รู้นะเขาเขาแบบเอ่ออบตให้ให้สายานะคะอบตทางอ่าพลอะไรนะทางบ้านอันหลวงบ้านอะไรนะเขาให้สายาไปเนาะเพราะว่าเขาถูกกันเยอะเขาทำบุญกันเยอะเขาดีใจเนาะเขาได้บารมีทำกันความดีเยอะในทีก็โอ้โหดีใจด้วยนะแต่ว่าอ่า
ครับ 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 แล้ววันนี้ได้จั่งซี้มันได้ดู๋บ่แม่เลขน่ะได้ซุงวดซุงวดบ่
ได้แบบซิมนี่
ไปภูมิหนึ่งเป็นจั่งหนึ่ง ภูมิหนึ่งเป็นจั่งหนึ่งบ่รึจั่งใด
ภูมิเพิ่นนี่เพิ่นสิมาซิมหูเฮา
คันเพิ่นสิให้งวดใดเนี่ย
เพิ่นสิให้งวดใดเพิ่นก็ให้งวดเลยคันว่าพันธา
โอ้เพิ่นให้ซุงวดเลยบ่แม่
ไปพันธานี่คือกันพันธานี่เพิ่นได้สร้างศาลาเห็นบ่มานั่งอยู่จั่งซี้น่ะ
ครับครับครับ
แค่สองนาทีเพิ่นสิมาซิมโลด
ครับ มาซิมเลยมาบอกเลยทันที
เออมาบอกทันทีเลยแค่สองนาทีเออบัดบัดบัดลางเที่ยนี่เฮาเฮาเมื่อยหลายเฮาปฏิบัติเฮาเฮาอ่านหนังสือหลายเนาะเฮานอนเฮานอนอยู่ซื่อมาซิมแล้ว
นะ ซิมหูเนี่ย
เออซิมหูคือจังอั่นเว้าเสียงแบบคล้ายๆซิมอันเว้าเบาๆนะ
ครับ
เว้าแบบเป็นเสียงเบาๆนะใส่หูเฮานะ
อืม
โอ้เฮาก็ได้ยินอยู่ตัวดอกเพิ่นมาซิมเฮาบ่ซั่นดอกอ่าเพิ่นก็มาซิมกับเรียนเรื่องจริงลางเที่ยน่ะลางเที่ยก็สามตัวลางเที่ยก็สองตัวเด้
อืม ครับ
อืมถูกอยู่เด้เขาเจ้าถูกเยอะอยู่
โอ
เออ้ แต่ว่าเขาเจ้าถูกนี่หนุนหนุนหนุนเขาเจ้านักข่าวยังไม่รู้ว่าแม่ชีคนนี้ไปทั่วทิศเลย
ครับ
ไปทั่วทิศเลยไปโปรด
ไปซุหม้อง
ไปสู้หม่องธรรมกับไปในป่ากับไปเออลางเที่ยไปไป้นั่งอยู่ถ้ำใหญ่พุ่น
โอ ครับ
ไม่ได้ถ้ำน้อยๆคนเดียวเนี่ยมีแต่ขี่อันขี่ข้างข้าวงูก็หลายงูกาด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 มา
โอ้ ครับ บ่เอาแล้วแม่บ่ย้านบ่ในลัก
เอ อย่านจังไดเนาะมันมันโสตายแล้วเนาะ
โอ้ โสตาย
อืมย่างไปโสตายแล้วอันเถอะ
ฮ้าย
มันบ่ตายอืม
มันสิได้ สิได้ตั้งฉายาใหม่แม่ชีโสตายว่าซั่นบ่
เออเออจังซั่นล่ะเอาจังซั่นล่ะแม่ชีจำปีโสตายวางสิเอาเลย
<laughs> แม่ชีจำปี มณีโชคโสตายว่าซั่นติ
เออโสตายวางสิอันมาอยู่นี่ก็ยังยังโสตายเนาะยังมาอยู่ได้คนเดียวเนาะเอาปู่มาอยู่ดึงดึงดึงโชคอันนั้นมาดูนำบัดเนี่ยโอ้ยมื้อใดเนาะเพิ่นสิมาโชคอันนั้นสิมายามใดเนาะซั่นว่าจัดการเลยปู่โชคซั่นนั้นซั่นดอกโอ้แม่นบ่เนาะซั่นดอกมื้อเช้าเพิ่นก็เพิ่นก็อยากมาเข้าใจกับซี่เนาะ
เออ เอาบัดนี้ ครับ อืม อืม อื ม ครับ ครับ
อืมโอ้ยปู่อดเอาอืมปู่เป็นคนบุญปู่อดเอา
เอา
อืมอดเอา
ลองเบิ่งแม่
อืม
กับอันนี้
มื้อ
อันนี้เพิ่นกำลังอยากไอ้สร้างพญานาค เพิ่นกำลังว่าอยากสร้างหอระฆังพญานาคกับอยากได้กุฏิ
บ่
ถ้าเที่ยญาติโยมมาหรือว่าแม่น
บ่ อืม
อ่า พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมาทางใดเพิ่นอยากมาพักมาผ่อนจั่งซี้นะ
โอ
อัน้นี้มีกุฏิหลังเดียวอยู่นี่
ช่วย ช่วยเบิดนั่นล่ะแต่ว่าปู่โสธรนี่เพิ่นโชคใหญ่อยู่แล้ว
เออ ครับ ปู่โสธรนี่โชคใหญ่อยู่แล้วติ
อันนี้ปู่ปู่โสธรเป็นองค์ใหญ่เลย
ครับ ครับ
เอ่อทีนี้อยู่ในนั่นเป็นปู่จักรพรรดิคัดคน
ครับ
อยู่ในที่ที่อยู่น่ะจักรพรรดิใหญ่นะเทพเทพจักรพรรดิอันนี้เทพโสธรโชคลาภไม่ต้องกลัวหรอก
ครับ อืม ครับ อืม
อ่าภูมิดีฟ้างขวาง
ครับ
อืมบัดนี้เพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากสร้างเนี่ย ต้องเอากับปูกับซี่ตลอดเด้
ครับ
อ่าอันนั้นเป็นสุขอันนั้น
ครับ
อันนี้มานี่ทิพย์
ครับ
แก้วศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย
ครับ
อืมอ่ะจริงๆของท่านน่ะมันคือแก้วศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อืม
คือแก้วศักดิ์สิทธิ์
จ้ะก่อนจะรู้ว่าแก้วศักดิ์สิทธิ์นะจะรู้ให้ฟังจะพูดให้ฟังนะ
ครับ
ไปอยู่กับปู่ปรีชาปู่ปรีชาทางใต้ทางหัวหิน
ครับ
มึงไม่ธรรมดานะแก้วศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ซีสาธุเลย
ครับ
อ๋อคือคือสายยาที่ว่าลับลึกลับของซีน่ะเป็นแก้วศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อืมทีนี้ปู่มานี่สายยาซีเป็นเหลือหลานของท่าน
ครับ
เป็นหลานตั้งแต่อดีตชาติเป็นพญานาคหลานของท่านนี่แหละ
ครับ อืม
ก็เลยเอาท่านมาอยู่ด้วยเป็นโชคอนันต์
ครับ
เออเอิ้นท่านโชคอนันต์เป็นหลานของท่านเป็นลูกของท่านนี่แหละเป็นลูกกำพร้าท่านเลี้ยงไว้
ครับ โชคอนันต์ติ
เออเป็นโชคอนันต์อันนี้เป็นมณีแก้วศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อ่าคือว่าท่านเลี้ยงไว้ท่านไม่รู้แต่ซีก็บอกให้ท่านรู้อยู่
ครับ
เออคนแก่เนาะไม่รู้อะไรเนาะแต่ว่าซีก็ชี้แจงให้รู้อยู่แต่ว่าปูต้องทนเอาหน่อยนะมารเราเยอะม่านผีบาบอกมันอยู่หันเนาะ
ครับ ก็สิจักสิมันบ้าบ่บ้าผมก็บ่จักนำบ่ทำลายดอกแม่บ่ทำลายว่าแต่เลขงวดนี้ถือเขาสิบ่ทำลาย
เฮ็ดจังไดมันสิทำลายเฮาบ่ล่ะ หืม
ถ้าเลขงวดนี้ถือเขาสิบ่ทำลายแต่ว่าคันเลขงวดนี้บ่ถือเขาค่อยสิทำลาย
คือว่าจังซั่นจะวางซั่นเนาะมันถูกแน่นอนไหม
<laughs>
<laughs> อยากมา
จั่งใดก็ให้ถูกตั่ว
เออให้ให้มันถือตัวละ
จังว่าเดี๋ยวเรา สู้ตายกับปูนี่
เนี่ยผมตั้งฉายาใหม่แม่ชีหูทิพย์ว่าแต่ไปนั่งใส่เพิ่นสิมากระซิบเป็นไดภูมินี่เป็นตาเพิ่นให้เลขแม่นเด้เคยให้เลขถือสามตัวบ่น้อยงวดนี้อยู่นี่
ภูมินี่สว่างไสว
ครับ
อืมภูมินี่บ่มีหยังสว่างไสวแต่ว่าเพิ่นขี้หวงปลาอยู่เด้อเพิ่นบ่ให้ทำบาปเด้อ
ครับครับ
อืม
อ่าบัวกำลังปลูกใหม่น่ะปลาน้อยปลาใหญ่เพิ่นไผสิมาขอเพิ่นก็บ่ให้ปลา
ครับ ครับ
ห้ามทำบาปนะสูเพิ่นว่าโลด
อืม
อืม
บ่ได้อีหลีนั่นแหล้ว
อ่าแม่เจ้าสิตึกจังไดเจ้าก็บ่ได้เพิ่นสิเอาลูกหลานเพิ่นลี้โลด
อืม อืมว่าจะเอาลูกหลานหนีทำกัน
เพิ่น เพิ่นบ่ให้ทำบาปผักมีสี่ใบก็มีอยู่คือบ่กินเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ยก็สิให้กินแต่ผักบ่ให้กินโปรตีนจากป่าบ่จักเม็ดว่านี่แหม
อ่าโปรตีนบ่ได้กินเลยสัตว์ได้ไปกินเขาเบิ่งเฮาดูเขามาเอาตัดนิ้วเฮามานิ้วนึงนี่
<laughs> โอ้ อ่า ครับ
สิเจ็บบ่
ครับ
เออนั่นล่ะเขาคิดจังซั่นเนี่ยภูมิเพิ่นน่ะภูมิดีภูมิภูมิเนี่ยเพราะว่าภูมิเพิ่นให้ทานบารมี
ครับ ครับ
อ๋อปู่ปู่ปู่นี่ปู่รักษาแผ่นดิน
ครับ
ปู่โสธรเนี่ย
ครับ
อ๋อณทรงฟ้าโมทรงดินใช่ไหม
ครับ
พุทธาทรงศีลทาทรงสุนทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด
อื
เป็นปู่โสธรท่าน
ม โอ้แม่ชีเว้าดี
เป็นองค์ใหญ่ใหญ่มาเลอ
บ่ธรรมดาตั่วหนิ
เออ
เลย
เออ
ปู่องค์ใหญ่มาเลอเลยนะคะ
ครับผม
เนี่ยองค์องค์องค์นี้ไม่ได้ธรรมดานะปู่ท่านใจดีปู่นี่ใจดีมากเลยนะ
ครับ
ยุงท่านยังไม่ให้ตบอยู่นี่เลยนะ
อืม
ลูกออกไปเลย
ห่วย
อ่า ปู่โสธร
จังว่าได้จูดยากันยุงไว้เดะคันอยู่นี่
อะไรแม้แต่อะไรท่านก็ไม่ให้ทำอ่ะ
เพราะว่ามันอยู่กลางทุ่งกลางท่า
อ่า แต่เพิ่นถือกับปูเด้ปู่กับปู่อันนั้น
อ
อ่ากับซี่โอเป็นหยังเพราะว่าปางแบบนี้อืม
ื ม อืม
อีหลางมาหรอบอกว่าซั่นเพิ่นแล้วถาม
โอ
บ่
อื้ม
นั่งเบิ่งหั่นน่ะ
น่ะเอออีหลางมาหรอบอกว่าซั่น
อืมที่ที่ที่ผม
แก้วมณี
เห็นแม่ชีนั่งหว่างหนึ่งนี่
จ้ะ
กำลังสื่อกับเพิ่น
เออ
สื่อกับเพิ่น เพิ่นบอกว่าอีหลางมาแล้วบ่ติ
เอาเพิ่นแก้วเพิ่นเพิ่นเรียกอันนางแก้วมณี
โอ
นางแก้วม้ณีมาหรอบ่ลูกว่าซั่นมาแล้วเขาน้อยมาแล้วซั่นดอกอันนั้นเพิ่นโศกอันนั้นอันนี้แก้วมณี
ครับ ครับ
แก้วศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเรียกแก้วมณีมณีโศกอืม
อืม ครับ
อืมอดทนเนาะมึงว่าซั่นว่าเราว่า
อืมอดทนเอาอดทนเอาแม่
กูนั่งเบิ่งอยู่แล้วว่า เอาว่าสิอดทนแล้วจะสู่ม่านไหวไหวบ่นะเป็นม่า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 นแผ่นดินจำเด้ม่านผู้แผ่นนั่นผู้ดินอันเจ้าของดินจำเด้
อ่า อืม ครับผม เดี๋ยว ๆ แม่ให้ถามจักหน่อยแหน่ แม่นั่งสมาธิ อ่า มาโดนโดน บวชชีมาโดนโดนนี่
โอ้
ผมเคยได้ยินเขาเจ้าเว้าว่า
ย
ลางเที่ยนั่งเนี่ย จิตเรานี่สิหลุดไปหากองสลากพู้น แม่นอีหลีบ่แม่ จิตเราหลุดออกไปเที่ยวกองสลากอยู่พู้น มันแม่นอีหลีบ่ ลางคนว่าเป็นจั่งซั้นเดะ พระลางรูป หรือว่า
ลางคนถ้าตั้งไปก็ต้องไปนะ
อ๋อ แล้วแต่เราตั้งจิตไปบ่
อืมถ้าเราตั้งจิตจุดออกไปเนี่ยเราตั้งจิตออกไปไปเดินดูกองสลากก็ได้
อืม
เออสี่เคยไปนะสี่เคยไปหลุดจิตออกไปอ๋อหลุดจิตออกไปมันมันมันต้นไม้อะเนาะต้นไม้มันก็มีเนาะไฟสายไฟก็มี
ครับ ครับ
<laughs> แล้วนี่ไปเกาะสายไฟหลุกตุ๊บลงไป
อืม
<laughs> สะดุ้งขึ้นมาโอ้ตายแล้วทีนี้ไปใหม่
จิตก็บ่ง้อยดีดีแหน่เนาะ
เอาจากแล้วมันมันมันสายสายไฟเนาะมันขนาดเอาเนาะตั้งเทียก็เจ็บวัดอารมณ์
ขนาดรูปตุบลงก็ยังบ่ยอมมันยังไปใหม่อีกเลย
ครับ
บัดนี้ก็ดึงจิตมาใหม่
<laughs> มันยังบ่เห็น
ดึง <laughs> ดึงมาดึงมาใหม่ก็ไปต่อไปต่อก็ไปเดินดู
เออ อา อือ
เดินดูไอ้ที่เขาขายทั้งซีกนี้ซีกนั้นซีกอะไรมันเป็นอะไรโอ้มันสกปรกอะไรเนาะเหม็นเว้ยโอ้หิวเลยเว้ย
ครับ
กลับบางทีก็เขาเขาจะล็อกเลขเราก็รู้มันอยู่ในห้องมันมันอยู่ในห้องมันจะล็อกเลขเราก็ดูในตาเราเราตับตาแล้วว่ามี
ครับ อืม โอ้ย มันใกล้สิเพลแล้วเดะ เขา เขาเจ้ามาส่งก๋วยเตี๋ยวตั่วนี่แหม
อืมนั่นแหละ
อ่า บัดนี้ที่ว่าแม่สิได้ฉันเพล ปู่เพิ่นก็สิได้ท่าฉันเพล เอาจั่งซี้บัดนี้ย้อนลัดตัดตอนหมู่เรา บาดนี้งวดนี้มีผู้มากระซิบไป งวดนี้ได้ตัวเลขตัวเบอร์มาฝาก
ห่วย
เอฟ ซี เราไปแม่
เมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
นอนตีสามเพิ่นอยากให้สวดมนต์น่ะนะ
ครับ ครับ
เฮากับพร่ำเพื่อพร่ำเพื่อตีทุเทียสี่ตีสองเฮาสิลุกแล้วเนาะ
ครับ
มันมันเมื่อยแม่นเป็นยังไงคือเมื่อยแต่ว่าเมื่อคืนนี่
มันล้า
อ่ะเมื่อยคักบ่อยากลุกแล้วตีสามมันก็แปดสองแปดสองว่าซั่น
ฮะ
ห่วยคือมาสิหูกันแล้วกันนั่งเบิ่งนอนลงอยู่เนาะแปดสอง
กระซิบจ้ะ
แปดสองว่าซั่นคนน้อยก็โอ้ยตีสามมัน
มาซ้ำว่าแปดศอก แปดศอก
เออบัดนี้เขาน่ะก็เปิดเบิ่งห้วยมันตีสามตัวนี่เพิ่นให้สวดมนต์พะนะก็เลยสวดมนต์โอ้เพิ่นซิมเฮาคือจังปากเพิ่นเว้าแบบเองผู้ชายน่ะคือเว้าบ่ใหญ่เลยเสียงใหญ่แต่ว่ามันซิมเบาๆแปดสองว่าซั่นแม่นบ่
ครับ แปดศอก
แปดสอง
โอ้ แปดสอง โอ้ย ว่าว่าแปดศอก <laughs> แปดสอง
แล้วเพิ่นก็เว้าซิมเนาะ
ครับ
เออบัดนี้ก็น่ะก็เลยห้วยแม่นบ่ จดไว้ก็น่าซั่นดอก <laughs> จดไว้มันก็น่า
ครับ
แปดสองมันก็น่าว่าซั่น ไม่บ่เคยคนมาซิมจังซี่เด้กูเที่ยนั่งเพิ่นก็บอกอยู่แต่ว่านี่มันมันเมื่อยเนาะบ่ลุกแล้วตีสามมันจะลุกตีสี่พะนะ
อืม ครับ
มาเบิ่งเปิดเบิ่งมันบ่มีไฟเนาะเหลียวอยู่พีนมิ่นเดียว แต่งแต่งออกมาตีสามแล้วโอ้ยสวดมนต์ก่อนซะดอกก็เลยเขียนเลขไว้ที่แปดสอง
ครับ
อ่า บ่แม่นบ่ ตั้งแต่อยู่พุ่นเพิ่นซิมก็ได้อยู่เด้สามตัวเนาะ
อืม โอ้งวดนี้เพิ่นมาซึมสามตัวบ่ฮึมาซุ่มแต่แปดสองตัวเดียวแม่
เพิ่นเพิ่นมาซิมแปดสองซะก่อนน่ะนะ
บ่
เออเพิ่นมาซิมเมื่อคืนเนี่ย
โอ้เพิ่นมาซิมเมื่อคืนนี้
อืมเสียง เออเพิ่นเฮานอนบ่ลุกนะตีสามอะนะเพิ่นก็มาซิม
แปดสอง
แปดสองซิมซิมแบบเสียงเบาๆอะนะ
แปดสองงามเลย
เอาบัดนี้ก็เลยว่าเฮ้ยเพิ่นซิมสองเที่ยเด้
ครับ
แปดสองว่าซั่นแปดสองว่าซั่นแม่นบ่ลุกขึ้นมาจดไว้เลยแปดสอง งวดนั้นเพิ่นก็ซิมคือกันนั่งสมาธิเพิ่นซิมเฮา มันก็ตรงแท้นี่นะ คันเฮาใจดีใจใจสบายน่ะมาตลอดเลยสามตัว
ครับ
อืม
ครับ
คันเฮาใจวุ่นวายแน่คันเฮาบ่บ่สนใจคือว่ามันก็วุ่นวายอยู่เนาะมันคือหยังมันก็มันมันจังไดอะคนบ่แม่นพระเอกปูนเนาะ
ครับ
เออมันก็สะมินกึกไปแน่จักหน่อยอยู่แต่ว่ามันเป็นหยังล่ะ
ครับ
คือเป็นหยังหัวใจเฮามันก็แหวกไปอยู่เนาะ ได้ยินแบบอันอีหยังมันความที่ว่าเขาเขาเขาเว้าให้เจ้าของอะเขาฆ่าเจ้าของอะนะว่าคิดปึ๊กไปจังซี่นะมันจังไดล่ะซ้ำเขาเถอะก็แม่นอยู่แต่ว่ามันหนักในใจมันก็จังแว่วจังซี่นะ
อืม อื มครับครับ
อืม ก็แม่นคล้ายๆว่าพ่อเนี่ยบ่มีความผิดเขามาเขามาด่าพ่อจังซี่พ่อสินั่นบ่
อืม โอ้ยด่าผมบ่ได้คันผมบ่มีความผิดนี่ผมเถียงแซวซ่าโลดที่ผม
นั่น นั่นมันก็จังซั่นตั่วเนาะ
เอาแม่แม่ฉันกาแฟบ่กินกาแฟบ่แม่
อืม กินอยู่
นี่เด้นี่เด้ส่งมาแล้วเอา
นั่นใจเดียวกันเลยแม่นบ่เออ
ครับผมเอาเอาจังซี่บัดนี้แม่
เอาสาธุ
อ่ามันสิบสี่นาทีแล้วบัดนี้สิรบกวนแม่ซ้ำนี่สรุปว่าเพิ่นมาซ้ำสองเที่ยเมื่อคืนนี้ว่าแปดสองแปดสองนะแม่เนาะ เนาะแม่นบ่ เออ
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่
ครับเพิ่นมาเมื่อคืนนี้ซ้ำมาแปดสอง
อืมสร้างมาแปดสอง
เด็กเขามันเนี่ยนะเขา
เราก็น้อยเขียนไว้อยู่นี่เนาะเอาเอาไปเอาไปกันเนี่ยละเนาะเดี๋ยวมึง
ครับครับ ครับครับ
เนี่ย อันนี้ อ่าสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด เจ้าสิเอาสองมาใส่แปดก็ได้ เนี่ย เพราะว่าสี่ให้หกตัวนี่เห็นบ่
ให้หกตัวเลยบ่แม่
เอองวดเนี่ยหกตัว
ชุดรางวัลที่หนึ่งเลย
แต่ว่าออกวันเสาร์แม่นบ่
เอาไปซับเลขแล้วสลับ
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาสองมาใส่แปดเอาหนึ่งมาใส่แปด
เอาสองมาใส่แปดเอาหนึ่งมาใส่แปด
อืมทีนี้อ่า
แปดสองกับแปดหนึ่งสมบัติบัดนี้
เอาแปดหนึ่งแปดสองสองสองแปดจังซี่นะ
อืม
อ่า หกเกตจังซี่นะนี่หกเกตเนี่ยเฮาเห็นบ่
ครับ
เนี่ยหกเกตแปดเนี่ย เนี่ยเราก็เอาหกเกตมาใส่กับสองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนั่นน่ะ เนี่ยสองแปดเนี่ยเห็นบ่
ครับ
อ่ะเอาล่ะเพิ่นมาซิมเมื่อคืนเพิ่นว่าสองแปดสองห้าหกเจ็ดแปด เลขเลี่ยงอยู่เด้
อืมครับ
วันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์มันต้องมีเกตอ่ะ
ครับ ครับ
เออซวยกันเนี่ยเนี่ยซวยกันกับหลวงปู่ด้วยเนี่ย
ครับ
เออซวยกันเฮาซวยกันอยู่ไสเฮาก็ซวยกัน
ครับ
อืมนี่ละวันที่สิบหกใช่ไหม
ครับ
สิงหาใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคสองแปดหกเจ็ดสิบแปดสองเก้าหกเจ็ดเจ็ดห้าถ้าถ้าถ้าหกตัวก็สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปดจบ
ครับ
อืม
หนึ่งแปดสองแปด
อืม
เนี่ยถ้าสามตัวข้างหน้ามันก็สองสี่ห้าถ้าเป็นข้างหลังก็หกเจ็ดแปดอืม
อืม อืม
สตเนตมาอย่างนี้ทุกปีแหละทุกวันแหละใครจะถามนี่ง่ายเลย
ครับ ครับ
เออจำปีมณีโชคจำปีมณีกันเขารู้เบิดทั้งโลก
ครับ
อืม
อืม
มันว่าเขาเขาอิสาบารมีให้ของสี่แหละเขาสั่งบารมีอืม
อ้าว เอาจั่งซั้นล่ะจั่นแม่เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิ
อืมเนาะ อืม
รบกวนแม่ส่ำนี้เดี๋ยวขอบคุณแม่หลายๆครับผมขอบคุณแม่หลายๆครับผม
เอา สาธุสาธุสาธุ สาธุเออบอกเขาไปโหลดตัดเอาเด้อ
ครับผม
ตัดย้อนตัดตอนเอาอืม
ครับ
มือหนา